สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ไอด้าจะตัดอันนี้
ผู้ซอยพ่อ มีผู้ซอยพ่อคักขนาด
ตักแต่ละ
ตัก
ตัวละ
โย
To je dobrý,
เอาใส่ไปเลยลูกใส่ไปเลย
Taky dobrý, šoupni to tam.
ตัวละ
Tak to tam dej všechno.
มาดิเย้
เสร็จแล้วพี่น้องอาหารฝรั่ง
Pěkně, jo, ty to dáš.
อาหารฝรั่งพ่อสองพ่อลูกซอยกันเฮ็ดเสร็จแล้ว
To jsi taky naučit.
พี่น้องครับไอด้าทำแล้วเสร็จครับเสร็จแล้วครับ